ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางที่จะแก้ไขได้ ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ หลายๆคน หลายๆทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง และบั่นทอนทำลายความเจริญ และความสำเร็จของการงาน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
เลือกความหวานไม่เกินระดับ 2 หรือน้ำตาลไม่เกิน 2 ช้อนชา ลดหวาน ลดโรคนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับแบงค์อาทิตย์และปิ่นชรินพร ในละครชุดป้อมปางบรรพ์ จบแล้วชมรายการชิดจอรอดูค่ะ